ครั้งแรกในโลกนะครับที่มีการนำเอา หุ่นยนต์อัจฉริยะมาช่วยในการนำ สารที่เป็นเป็นรังสีเนี่ยไปให้ผู้ป่วยซึ่งเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ครับ นวัตกรรมอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นนวัตกรรมซึ่งเราใช้ เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการนำเอา สารซึ่งเป็นแร่รังสีให้ผู้ป่วยซึ่งเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์เพื่อลดโอกาสที่จะเกิดการผลกระทบต่อผู้ดูแลและเกิดความสะดวกสูงสุดนี่ก็เป็นตัวอย่างนวัตกรรมที่เป็นน้องหุ่นยนต์ตัวนี้เกิดขึ้นครับ
เรามีพื้นฐานเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องหุ่นยนต์อย่างเดียว แต่ว่าจริงๆ หุ่นยนต์นี้เป็นองค์ประกอบของหลาย ๆ เรื่องรวมกันนะครับ แต่เราเอาพื้นฐานอันเนี้ยแล้วมาดีไซน์ร่วมกันกับอาจารย์ เราฟังโจทย์อันแรกเราบอกว่าเอ๊ะมันจุดประกายนะว่าเราน่าจะมีโอกาสที่จะแก้ได้ สิ่งเหล่านี้เราคอย observe ร่วมกันกับทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็ทีม True พอเรา observe อย่างนี้ปั๊บเรามานั่งคิดด้วยกันเรา design thinking อ่ะมานั่งคิดด้วยกันว่าเอ๊ะแล้วจริงๆด้วยวิธีแก้ที่ดีที่สุดที่ practical ที่สุดคืออะไร จนออกมาเป็นทุกวันนี้เนี่ยผ่านมาผมว่าเป็นสิบ สิบแก้คือคือปรับร่วมกันมา แล้วที่สำคัญมากๆเลยจากคนไข้อ่ะเราเราปลื้มใจมาก คือเป็นเป็นพลังในการทำงานจริงๆครับเรื่องนี้
เทคโนโลยีปัจจุบันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันต้องตอบโจทย์หลาย ๆ ภาคส่วน อย่างหุ่นตัวนี้ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันตอบโจทย์ทั้งคนป่วย ตอบโจทย์ทั้งบริการบุคลากรทางการแพทย์ ตอบโจทย์ทั้งอุตสาหกรรมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเห็นเทคโนโลยีมันมีความคุ้มค่ามากขึ้นนะครับในการใช้นะครับ